สวัสดีครับ วันนี้มานั่งชมวิวครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นกระสูบฝูงครับ เล่นน้ำจนน้ำเดือดหมดแล้วครับผม วันนี้ไม่ได้เอาอุปกรณ์มาด้วย ได้แต่นั่งดูครับ บรรยากาศดีมากครับ นี่อบตอ่านู่นครับ เอาอีกแล้วนู่น น้ำเดือดเลยครับ มีแต่ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นครับผม เดี๋ยววันหลังจะมา เดี๋ยววันหลังจะมาชมใหม่ กระสูบมีแต่ไซส์บิ๊กๆครับผม นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ ตัวนี้จะเป็นบ่อดิน บ่อดินของอบตนี่ว่าจะมาดูไม้ไว้ตกชะโดครับ แต่บรรยากาศดีมาก เดี๋ยววันหลังเรามาตกกันนะกระสูบฝูงนั้นยังขึ้นไม่หยุดเลยครับ ไล่กัดนี่น้ำเดือดหมดเลยฝูงนี้ฝูงใหญ่ เราดูครับว่ามันจะขึ้นมาโชว์อีกไหม กระสูบฝูง นู่นครับ นี่อีกฝูงหนึ่ง นี่อีกฝูงหนึ่งครับ โอ้อย่างเดือด อย่างเดือดเลยพี่น้อง พี่ๆนะนะ คนไหนมีวิธีล่ากระสูบแนะนำหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะได้หา หาวิธีมา มาลองดูมือใหม่ครับผม นี่ครับปลาใหญ่ๆก็ขึ้นบ่อยมากครับแต่บ่อน้ำลึก อ่ะตัวนี้น่าจะเป็น กระสูบฝูงเหมือนเดิม อย่างเดือดครับอย่างเดือด น้ำลึกมากครับ ปลาใหญ่ก็เยอะครับแต่ไม่เคยได้ตัว เคยได้สวายใหญ่ครั้งหนึ่งครับผม มีวิวเขาให้ดูครับ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังจะมา จะมาลองดู สวัสดีครับ